คือผมอ่ะเป็นคนที่แบบนอนค่อนข้างดึกเผลอๆบางทีแบบอาจจะแบบเกือบเช้ามาตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงไม่รู้ด้วยความที่แบบ ห้องนอนผมอะจะอยู่ฝั่งทางหน้าบ้านคืออยู่ชั้นบนนะแต่แบบตรงหน้าต่างหันไปทางหน้าบ้านและโต๊ะที่ผมเล่นคอมทุกคืนอะไรเงี้ยก็จะอยู่ติดหน้าต่างและวันนั้นอะซึ่งแบบผ่านมาไม่นานคือแบบรู้สึกแปลกๆอะปกติไม่เคยเปิดม่านไปดูแต่รู้สึกเหมือนกับม่านก็ปิดนะแต่รู้สึกเหมือนกับเหมือนมีใครมายืนอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยแล้วผมก็เปิดหน้าบ้านไปเห็นเหมือนคนยืนอ่ะยืนแบบแอบอยู่ตรงเสาอะไรเงี้ยแล้วแบบสภาพแม่งแบบดูไปดูมาเหมือนไอ้น้ำเลยอะก็เลยคิดว่าแบบไอ้น้ำมาหากูวะหรือว่ามันเพิ่งเลิกกองหรือว่ามันแวะมาหากูที่บ้านวะแต่แบบไม่ได้ขับรถมาปกติมันจะขับรถมามาหากูที่บ้านวะก็แบบแล้วก็มาคิดดูอีกทีแบบนึกในใจไอ้เชี่ยน้ำมาบอกลาเพราะว่าตอนแรกคิดว่าแบบไอ้น้ำมันตายวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะไอ้ห่านี่เขาเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยเรื่องแบบรถยนต์มอไซค์ก็คว่ำรถยนต์ก็ไปชนอะไรคือแบบมันเสี่ยงอุบัติเหตุมากเลยแอบคิดในใจว่าแบบมันมาโผล่ยังแม่งตายปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้อะไรเพราะว่าแบบดูในโทรศัพท์เนี้ยเอ้ยเห็นออนไลน์อยู่นี่หว่าคือคงน่าจะยังมีชีวิตอยู่แล้วก็แบบคุยในกลุ่มเลยก็แบบตอนแรกไม่รู้ด้วยว่าเป็นอะไรแต่แบบไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้เห็นอะไรแค่แบบเป็นคนยืนแบบอยู่ตรงเสาเงี้ยดำๆมืดๆอ่ะเห็นเหมือนเป็นเงาแล้วก็มารู้อีกทีก็เลยไปเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเมื่อคืนมาหากูวะอะไรเงี้ยก็บอกว่าเปล่าแต่ผมก็รู้ในใจแล้วว่าตัวมันเองไม่รู้หรอกอะไรเงี้ยแล้วก็เลยผมก็เลยถามแบบว่ามีเรื่องอะไรคิดเครียดในใจป่าวะอยู่ดีมาหากูเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันบอกว่าเปล่าอะไรผมก็พูดเลยว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าถึงมาหาเมื่อคืนเนี้ยแล้วมันก็แบบค่อยสาธยายให้ฟังว่าชีวิตเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยไอสิ่งที่เห็นเงี้ยคนทั่วไปอ่ะอาจจะเรียกว่าแบบชื่อเฉพาะคอมมานะว่าแบบ doppelganger อะไรเงี้ย